สวัสดีครับ พวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ชื่อเรื่องค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะครับ การสำรวจศักยภาพทางยาของไมทราไจนีนและคอรินอกซีน อัลคาลอยด์ชนิดอินโดและออกซินโดที่ได้จากกระท่อม เพื่อการจัดการความปวด งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเอิ่มตีพิมพ์ในวารสาร Pharmaceuticals นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เลย ทีมวิจัยนำโดย Ahmed S. Alpha South จาก Medical University of South Carolina ที่สหรัฐอเมริกา เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกลไกของสารสำคัญ สอง ตัวนี้จากกระท่อมเนี่ยแหละครับ คือไมทราไจนีนกับคอรินอกซีน ว่ามันช่วยเรื่องแก้ปวดได้ยังไง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับยาแก้ปวดกลุ่มโอปิออยด์แบบเดิมๆ ที่เอ่อเราก็รู้กันว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงนะครับ
ใช่ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ของงานวิจัยนี้ คือเขาพบว่าสารอัลคาลอยด์สองตัวนี้จากกระท่อมเนี่ย มันไปออกฤทธิ์ที่ตัวรับโอปิออยด์เหมือนกัน ช่วยลดปวดได้ แต่แต่ที่ต่างออกไปคือมันไม่ได้ไปกระตุ้นโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อเบต้าอาเรสตินสองหรือเบต้าอาเรสตินสองนะคะ
อ๋อ ตัวเบต้าอาเรสตินทู
ใช่ค่ะ ซึ่งเจ้าโปรตีนตัวนี้แหละ ที่เชื่อกันว่าเป็นสาเหตุหลักๆ เลยของผลข้างเคียงแรงๆ ของโอปิออยด์อย่างเช่น กดการหายใจหรือว่าการเสพติด พอสารจากกระท่อมมันเลี่ยงการกระตุ้นตรงนี้ไปได้เนี่ยแหละค่ะ เลยทำให้คิดว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องผลข้างเคียงรุนแรงน้อยกว่าอย่างชัดเจนเลยค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจมาก ๆ ครับ เหมือนเป็นทางเลี่ยงปัญหาของยาเดิม ๆ เลย งั้นเรามาลงรายละเอียดตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ไมทราไจนีน ตัวนี้พบเยอะสุดเลยใช่ไหมครับ ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ในใบกระท่อม
ใช่แล้วค่ะ ตัวไมทราไจนีนนี่เป็นตัวหลักเลย แล้วกลไกมันเอ่อซับซ้อนนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่ามีฤทธิ์แบบ polypharmacology คือสารตัวเดียวเนี่ยออกฤทธิ์ได้หลายเป้าหมายเลยค่ะ
หลายเป้าหมาย
ค่ะ หลักๆเลยนะคะ อย่างแรกคือมันไปเกาะกับตัวรับมิวโอปิออยด์ เอ็ม โอ อาร์ ซึ่งเป็นตัวรับเดียวกับที่พวกมอร์ฟีนออกฤทธิ์ลดปวด แต่ว่าไมทราไจนีนเป็นแค่ partial agonist คือกระตุ้นได้แค่บางส่วนไม่เต็มร้อยเหมือนมอร์ฟีน เลยอาจจะลดความเสี่ยงเรื่องกดการหายใจ หรือดื้อยาหรือท้องผูกได้มากกว่าค่ะ
อ๋อ กระตุ้นไม่เต็มที่ผลข้างเคียงเลยอาจจะน้อยลง
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ยังไปยับยั้งตัวรับแคปปาโอปิออยด์ด้วย อันนี้อาจจะช่วยลดผลข้างเคียงทางอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีที่ยาแก้ปวดบางตัวให้ทำให้เกิดได้ นอกจากระบบโอปิออยด์แล้ว ยังมีผลต่อตัวรับซีโรโทนินด้วยนะคะ ทั้งแบบ ไฟว์ เอช ที ทู antagonist และ ห้า เอช ที วัน เอ partial agonist ซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อเรื่องอารมณ์ ความกังวลได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ยังมีผลต่อตัวรับ อัลฟา ทู adrenergic อีก คล้ายๆ ยาบางตัวที่ใช้ลดอาการถอนยาโอปิออยด์และที่สำคัญมาก ๆ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรก คือมันไม่กระตุ้นเบต้าแอริสตินทูค่ะ
ครบเครื่องเลยนะครับเนี่ย หลายกลไกมาก
ใช่ค่ะ และยังมีรายงานเสริมอีกนะคะ ว่าอาจจะมีผลต่อระบบแคนนาบินอยด์แล้วก็ตัวรับ ที อาร์ พี วี วัน ที่เกี่ยวกับพวกปวดเส้นประสาท ปวดจากการอักเสบด้วยค่ะ
ๆ โห ฟังดูซับซ้อน แต่ก็เหมือนจะครอบคลุมอาการปวดได้หลายแบบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นทั้งข้อดีและข้อที่ต้องศึกษาต่อนะคะ การที่มันออกฤทธิ์หลายที่เนี่ย
ครับ แล้วอีกตัวละครับ คอมาลีน็อกซีน ตัวนี้ถึงจะเจอน้อยกว่า แต่ก็มีความสำคัญใช่ไหมครับ มันต่างจากไมทรามาจินินยังไงบ้าง
ค่ะ คอรินอกซีนนี่เป็นคนละกลุ่มเลยนะคะ เป็น oxindole กลไกก็จะเด่นไปอีกทางค่ะ หลักๆที่พบคือมันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ anti inflammatory ค่ะ โดยไปยับยั้งการทำงานของโปรตีน อี อาร์ เค วัน ทู ซึ่งอยู่ในกระบวนการอักเสบเลย ก็จะช่วยลดปวดที่มาจากการอักเสบได้
อ๋อ เน้นไปที่การอักเสบโดยตรง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีฤทธิ์ปกป้องเซลล์ประสาท neuroprotective ด้วย มีรายงานว่าช่วยกำจัดโปรตีนที่เป็นพิษในเซลล์ประสาท อันนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ในกรณีปวดจากเส้นประสาทที่เสียหาย อีกอย่างที่น่าสนใจคือฤทธิ์ทำให้หลอดเลือดคลายตัว vasorelaxation ค่ะ ผ่านหลายกลไกเลย ทางยับยั้งแคลเซียมเข้าเซลล์ กระตุ้นโพแทสเซียมออก ยับยั้งตัวรับอัลฟาวัน adrenergic
ทำให้หลอดเลือดคลายตัว อันนี้อาจจะช่วยเรื่องปวดหัวไมเกรนได้ไหมครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ เพราะกลไกมันเกี่ยวข้องกับการหดตัวของหลอดเลือด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลไกไมเกรนค่ะ
แสดงว่าคอรินอกซีนนี่เหมือนจะมาเสริมในส่วนที่ไมทราจีนีนอาจจะไม่ได้เน้นมากนัก คือเรื่องการอักเสบ การปกป้องเส้นประสาท แล้วก็เรื่องหลอดเลือด
ถูกต้องค่ะ กลไกมันดูจะเสริมฤทธิ์กันได้ดี ซึ่งน่าสนใจมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับความปวดจากมะเร็ง
ครับ ความปวดจากมะเร็งนี้ซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ แล้วการที่สารทั้งสองตัวนี้มันช่วยลดปวดได้หลายทาง แล้วก็ที่สำคัญคือ ยังไม่มีรายงานว่ามันไปส่งเสริมการโตของเนื้องอก เหมือนที่เคยเจอปัญหาในโอปิออยด์บางตัวนะคะ ก็เลยทำให้มันเป็นทางเลือกที่เออน่าจับตามองมากๆค่ะ แต่ก็แน่นอนว่ายังอยู่ในขั้นตอนการศึกษานะคะ ยังต้องมีข้อมูลอีกเยอะ
ครับ ก็ฟังดูมีศักยภาพมาก แต่ก็คงยังมีข้อจำกัดหรือความท้าทายอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ความท้าทายใหญ่ ๆ เลยก็คือเรื่องความไม่แน่นอนของปริมาณสารสำคัญ ในผลิตภัณฑ์กระท่อมที่ขายขายกันอยู่นะคะ มันอาจจะต่างกันเยอะมากในแต่ละแหล่งหรือแต่ละล็อต แล้วก็ยังขาดมาตรฐานการควบคุมคุณภาพที่ชัดเจน การศึกษาผลระยะยาวในคนจริง ๆ ก็ยังน้อยอยู่มาก แล้วก็เรื่องปฏิกิริยากับยาอื่น ๆ ที่คนไข้อาจจะใช้อยู่ร่วมด้วย อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ ต้องศึกษาเพิ่มเยอะเลย
ครับ เข้าใจเลยครับ เป็นประเด็นที่ต้องระวังจริง ๆ งั้นโดยสรุปจากงานวิจัยชิ้นนี้ที่เราคุยกันมานะครับ สารสำคัญจากกระท่อมทั้งไมไทรไจนีนและคอรินอกซีนเนี่ย แสดงให้เห็นกลไกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยในการบรรเทาปวด จุดเด่นสำคัญที่คุยกันมาตลอดก็คือศักยภาพในการลดปวด โดยที่อาจจะเลี่ยงการไปกระตุ้นวิถีเบต้าเอเรสตินทูได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้มีความหวังว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าโอปิออยด์แบบเดิมๆในบางแง่มุม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ ต้องขอย้ำเลยว่า ข้อมูลในงานวิจัยที่เราคุยกันวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษา และเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสมุนไพรและสารอาหารไปใช้เป็นยาในอนาคตเท่านั้นนะครับ ยังไม่ใช่แนวทางการรักษาโรคในปัจจุบัน และยังไม่สามารถนำไปใช้เพื่อการรักษาหรือทดแทนการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันได้นะครับ อันนี้ต้องชัดเจน เอาละครับ ติดตามตอนต่อไปกับทุกเรื่องราวงานวิจัยดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรและสารอาหารที่มีประโยชน์ กับพวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยนะครับ หากมีคำถามเกี่ยวกับงานวิจัยที่เรานำเสนอในวันนี้ หรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ